จุบันนี้เนี่ยถ้าผู้หญิงอยากจะบวชจะทำอย่างไรบ้างคะพระอาจารย์
อืม
เจริญพร จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการปิดกั้นเลยนะ พระพุทธศาสนาถือว่าเปิดกว้างมาก
ครับ
ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าอนุญาตมีภิกษุณีขึ้นมาได้ถือเป็นการปฏิวัติสังคมอินเดียเลยนะเพราะในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงในสถานภาพที่เรียกว่าต่ำกว่าผู้ชายเยอะมากแต่พระพุทธเจ้าให้โอกาสใน
ค่ะ อื ม
อืม
การบวช เพียงแต่ว่าพระองค์ก็ให้กติกากำกับเอาไว้ว่าฝ่ายหญิงจะบวชเนี่ยจะต้องบวชในสงฆ์สองฝ่าย คือบวชในสงฆ์ภิกษุสงฆ์ด้วยและภิกษุณีสงฆ์ด้วย นั่นเป็นข้อบัญญัติของพระพุทธเจ้า
ครับ
ไม่มีใครสามารถแก้ได้
อืม
ทีนี้พอมาในยุคหนึ่งแล้วภิกษุณีสงฆ์เนี่ยหมดไปในฝ่ายเถรวาทเนี่ยหมดไปเพราะอย่างนี้ปั๊บก็เหมือนกับว่าไม่มีแม่แล้วจะจะเกิดลูกได้ยังไงใช่ไหม
อืม
อืม
จึงไม่สามารถมีภิกษุณีได้อีกเท่านั้นเอง
อ
เป็นืตามพระบัญญัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก็มีบางท่านบอกอ้าวแล้วเห็นมีทางลังกาเขามีบวชกันน่ะนั่นคือไปบวชมาจากทางจีนส่วนใหญ่จะมาจากทางไต้หวัน
ม อืม
เขาบอกว่าเอ๊ะภิกษุณีไต้หวันเองก็สืบสานมาจากทางด้าน ศรีลังกาแต่เดิมมาเหมือนกันนะเราลองนึกดูอย่างนี้สิว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าต้องบวชจากสงฆ์สองฝ่าย ภิกษุณีจะบวชนะคือต้องมีพระภิกษุด้วยภิกษุณีด้วยแล้วบวชจากสงฆ์สองฝ่ายถึงจะได้
ครับ อืม
ค่ะ
สมมุติว่ามีภิกษุณีจากลังกาไปเผยแผ่ที่ไต้หวัน แล้วก็มีคนไต้หวันมาบวชด้วย
อืม
เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยต่อมาก็เป็นพระจีนไปหมดเลยใช่ไหมเป็น
ครับ
ค่ะ
มหายาน ฝ่ายพระเถรวาทในมหาใน ไต้หวันไม่มีในประเทศจีนไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยภิกษุก็เป็นมหายานหมดเกิดภิกษุณีไปบวชกับภิกษุแล้วออกมาเป็นยังไงเอ่ย
อืม
อืม
ก็ต้องออกมาเป็นภิกษุณีอาจจะมหายานครึ่งเถรวาทครึ่ง
อืม
พอต่อมาถึงปั๊บเนี่ยก็ไปบวชกับพระมหายานอีกเนี่ยมันก็คือก็ไม่ใช่เถรวาทแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วรวมทั้งว่าพระวินัยของมหายานกับของเถรวาทเองก็ไม่เท่ากันงั้นจะเห็นว่าพระวินัยไม่เท่ากันเนี่ยดังนั้นภิกษุณีในจีน ก็คือเป็นภิกษุณีของมหายานนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ใครไปบวชภิกษุณีมหายานก็ต้องเป็นภิกษุณีมหายานไปอย่างนั้น
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปบวชตรงโน้นแล้วก็จะเป็นชาวศรีลังกาไปบวชกับภิกษุณีมหายานของจีนแล้วก็กลับมาอยู่ศรีลังกาก็เป็นภิกษุณีมหายาน
อืม
จะไปบวชแล้วมาเป็นแบบเถรวาทมันก็ลักลั่น
ไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยนี่คือข้อที่จำกัด ตามพระวินัยพุทธเจ้าซึ่งไม่มีใครกล้าแก้
ค่ะ
ใครล่ะจะบอกว่าไม่ได้ต้องให้โอกาสผู้หญิงแล้วก็ก็ไปแก้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้สิใครจะทำได้
อืม
ค่ะ
นี่คือปมอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองเนี่ย
อ๋อ
อื
เจริญพร
แล้วอย่าง
ม
แต่ว่า
นี้ผู้หญิงนะครับจะทำยังไงฮะถ้าเกิดว่าอยากมีบทบาทในการเผยแผ่ธรรมะ
จริงๆฝ่ายหญิงเข้าวัดนี่ก็ในแง่ของญาติโยมปฏิบัติธรรมนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหญิงชายได้เหมือนกันผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ในส่วนที่ว่าใครต้องการปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะก็สามารถอยู่ช่วยงานพระศาสนาต่างๆและปฏิบัติธรรมได้ ไม่ต้องดูอื่นไกลเนี่ย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ครับ
ผู้ก่อตั้งวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระทั้งหมดเลย
อืม
ท่านก็เป็นอุบาสิกาเป็นแม่ชี
ค่ะ
เป็นศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ แล้วก็มาสร้างวัดทุกคนให้ความเคารพนับถือท่านเนี่ยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งพระภิกษุยังให้ความเคารพคุณยายเลยเนี่ย
ครับ
อืม
ญาติโยมทั้งหมดโอ้ให้ความเคารพเทิดทูนคุณยายอย่างมาก มันอยู่ที่คุณธรรมภายในต่างหาก ดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องเป็นภิกษุณีเท่านั้นถึงจะปฏิบัติได้
อืม
จะเป็นแม่ชีก็ทำได้แม้แต่เป็นแม่ชีกายสิทธิ์ก็คือรักษาศีลแปดแล้วก็แม้ไม่ได้โกนหัวเนี่ยนะไม่ได้ปลงผมเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นอุบาสิกาก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เหมือนกันอันนี้ไม่มีข้อ
อ๋อ
อืม
จำกัดอะไร
อืม
อืมค่ะ ก็สุดท้ายค่ะอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยให้ข้อคิดค่ะกับสตรีในทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกนะคะที่ตอนนี้ค่ะก็มีบทบาทมากแล้วต่อการผลักดันสังคมค่ะว่าควรจะมีบทบาทแล้วก็มีหลักธรรมอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
แต่ละเพศแต่ละภาวะมีจุดอ่อนจุดแข็งตัวเอง
ค่ะ
เพศหญิงเนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนที่ว่าอารมณ์อาจจะโดยเปรียบเทียบนะจะหวือหวากว่าสักนิดหนึ่งก็จริงแต่ก็มีจุดแข็งคือว่าโดยเพศภาวะทำให้ต้องสำรวมระวัง ตัวเองมากกว่าผู้ชาย
อืม
ทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นคนดีตั้งอกตั้งใจร่ำเรียนเขียนอ่านเข้าวัดเข้าวาได้มากกว่าเนี่ย ให้รักษาจุดแข็งนี้เอาไว้ อย่าไปเห่อว่าผู้ชายทำอะไรได้เราต้องทำได้มั่งเขาสูบบุหรี่ได้เราต้องสูบมั่ง
อืม
ชายกินเหล้าได้เราต้องกินเหล้ามั่งเขาโดดเรียนหนีเที่ยวได้เราต้องหนีเที่ยวมั่งอย่างนี้แล้วก็เสียกันเลยอย่าไปแข่งกันทำเรื่องไม่ดี
ค่ะ
อืม
แต่ขอให้รักษาคุณสมบัติความเป็นกุลสตรีของเราเอาไว้เถอะ แล้วก็นั่นจะเป็นเครื่องเสริมค่าตัวเอง แม้สังคมรอบตัวจะไปหวือหวายังไงนะ การแต่งเนื้อแต่งตัวจะสั้นๆจะรัดติ้วจะอะไรต่างๆนานาเนี่ย จริงๆแล้วนี่อย่าไปหวือหวาตามแฟชั่นเราแต่งตัวให้ถูกต้องตามระเบียบให้ดูดีเถอะ
ค่ะ
แล้วเวลาคนอื่นเขามองมาเขาจะให้ความเคารพเกรงใจ
อื
อืม
ม
ส่วนว่าแต่งตัวแปลกๆประหลาดๆเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยคนอาจจะมองแต่มองด้วยความรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าขำๆหรือว่ารู้สึกว่าสนใจแต่เขาไม่ได้ให้ความยกย่องนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางตัวเราให้ดีหนักแน่นในธรรม
อืม
เรามีความก้าวหน้าในชีวิตเรียนหนังสือก็เรียนได้ดีจบแล้วทำงานก็ทำได้ดีแล้วก็เรามีคุณค่าในตัวใครเข้าใกล้ก็เกรงใจเราเนี่ย ดีที่สุดรักษาความเป็นกุลสตรีของเราเองเอาไว้และทำหน้าที่เราเองให้สมบูรณ์ที่สุดภูมิใจเถอะว่าเราคือผู้ขับเคลื่อนสังคมที่แท้จริงเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ คุณผู้ชมคะก็วันนี้แหม
เนี่ย
ชัดเจน
สตรีบทบาทของสตรี
ในเรื่องของ สตรีใช่ค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะก็มีจุดแข็งเนี่ยแตกต่างจากบุรุษนั่นเองค่ะก็ขอให้เรายึดมั่นในจุดแข็งของเราเอาไว้นะคะแล้วก็ทำตนเป็นกุลสตรีที่ดี
อืม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราก็จะต้องรักษาบทบาทหน้าที่ของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ตามแต่นะครับถ้าเกิดว่ามีความตั้งใจดีในการที่จะทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่เพื่อสังคม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมต้องหันมาดูแลเรื่องของครอบครัวไปในตัวด้วยนะครับเท่านี้แหละฮะก็จะเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันเรื่องของประเทศชาติเรื่องของเศรษฐกิจมากมายนะฮะไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเท่านั้นทั่วโลกเป็นเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะ รายการข้อคิดรอบตัวก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะดูรายการย้อนหลังก็เข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ถ้าอยากจะติดชมรายการก็เขียนมาที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอในขณะนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่ให้การสนับสนุนรายการมาโดยตลอดค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาของรายการข้อคิดรอบตัวแล้วนะครับพระอาจารย์และเราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร ผู้หญิงเนี่ยไม่ธรรมดานะ <laughs> superwoman เข้าเนี่ยเราทำได้ข้อจำกัดทางสรีระเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
แต่สำคัญที่สุดคือใจของเราเอง ไม่ต้องไปเรียกร้องสิทธิถึงสิทธิที่ไหนหรอก ฝึกตัวเองให้ดีเถอะ อย่าว่าแต่เท่าเทียมผู้ชายเลย เป็นผู้นำผู้ชายก็ทำได้
ครับ อืม
เป็นผู้นำบริษัทองค์กรก็ทำได้
อืม
เป็นผู้นำประเทศก็ทำได้งั้นสตรีสามารถทำได้ ถ้าตั้งใจจริง